ทำอะไรเหรอนนท์
เราเก็บขยะไปขาย
ขายทำไมทำไมไม่ไปขอเงินแม่เธอล่ะ
บ้านเราจนน่ะ เราก็เลยต้องเก็บ
เธอไม่เหมือนเราแบมือขอเงินแม่ก็ได้และ ไปเฟียะไปหาปั่นจักรยานเล่นกันดีกว่า ไม่ต้องมาเสียเวลาเก็บขยะ
ว่ามันเป็น
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันจะโตใหม่บ้าง
ช่างมัน
นนนี่นนนี่ตื่นได้แล้วลูกมาสายแล้วเดี๋ยวจะไปโรงเรียนไม่ทันนะ
ครับครับ อ้าวสายแล้วเหรอเนี่ย
เด็กหญิงพิรมรัตน์เหล่าบัว เด็กชายนครินทร์วรสาร นนนี่ไปไหน มีใครเห็นไหมคะ
ขออนุญาตเข้าห้องครับ
นนนี่เธอมาสายอีกแล้วนะ เพื่อนเข้าเรียนกันหมดแล้ว เธอไปทำอะไรมา เธอไปนั่งเรียนก่อน เดี๋ยวหมดชั่วโมงแล้วค่อยไปนะ
ครับผมขอบคุณครับ
ให้เราสองคนใช่ไหม
ได้สิ
สมน้ำหน้าอย่ามาสายเอง ไอ้ขยะเหม็นหึ่งเอ้ย
ไอ้พวกขยะ
ถ้าพวกเธอมาโรงเรียนสาย พวกเธอก็ต้องถูกทำโทษเหมือนกันนั่นแหละ
ไปไปไม่ต้องไปสนใจพวกขยะหรอกเชอะ
นนท์ตอนเย็นเรากับปัมจะไปติวหนังสือที่ห้องสมุด เธอไปด้วยไหม
ได้สิ เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันนะ บ๊ายบาย
เราต้องทำงานสิ
ทำอะไรกันเหรอ
ทำรายงานอ่ะ
เรื่องอะไรเหรอ
คนดีรู้จักพอไม่คอร์รัปชัน
ทำทำไมอ่ะ
ไม่ทำส่งแล้วจะได้คะแนน
ไม่เอาก็ได้คะแนนกินได้เหรอ
กินไม่ได้
ถ้าเธอไม่ช่วยก็อย่ามากวนได้ไหม น่าจะเก็บเวลาเล่นไปอ่านหนังสือบ้างนะ เดี๋ยวก็สอบตกหรอก
ไม่สนไปเดินเล่นดีกว่าเนาะ
ไปเลย
เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะ
จ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะมาติวที่เดิมนะบ๊ายบาย ไปกลับบ้านเรา
นี่ไปหาเราอยู่หลังตึกได้ไหม
ได้สิ เดี๋ยวเราตามไปนะ
เราไปรอนะ
โอเค
นนนี่ช่วยเราทำรายงานหน่อยได้ไหมพรุ่งนี้ครูก็นัดให้ส่งรายงานแล้วเรายังทำไม่เสร็จเลย อ่ะเงินสำหรับค่าทำรายงาน
ทำอะไรกันอ่ะ
ทำอะไรไม่ทำอะไรหน่อย
แหมฉันเห็นนะ
เห็นอะไร
ฉันเห็นตังค์เธอนะ
ก็ต่างเราไม่เห็นต่างถึง
นนนี่เรามีเรื่องต้องเคลียร์กันนะ นนนี่เมื่อกี้นี่ทำอะไรนะ
สองแสบจ้างเราทำรายงานเรื่องที่คุณครูสั่งนั่นแหละ
อ๋อ อย่าบอกนะ ว่าเรื่องคนดีรู้จักพอไม่คอร์รัปชัน
เธอรู้บ้างไหมถ้าเธอไปรับเงินจากเขาอาจจะกลายเป็นคนไม่ดี
เป็นคนคอร์รัปชันโตขึ้นไปสังคมก็จะไม่รักนะ
เราจะทำยังไงดี ไปบอกครูดีไหม
ดี เดี๋ยวพวกนั้นก็มาจ้างเธอทำรายงานอีกหรอก
ดีแล้วแหละที่เธอจะไปบอกครู
ครูก้อยครับ สองแสบจ้างผมทำรายงานจะทำยังไงดีครับ
แล้วเธอคิดว่าสิ่งที่เธอทำน่ะมันถูกไหม เท่ากับเธอทำร้ายเพื่อนเลยนะ
ไม่ดีครับ ผมก็เลยไม่ได้รับครับ
นั้นเดี๋ยวครูจะเรียกสองคนนะเข้ามาคุยเองนะ
ขอบคุณมากครับ
ครูเรียกพวกหนูมาทำอะไรคะ
ครูได้ยินมาว่าเธอสองคนใช้ให้นนนี่ทำรายงานให้หรอ ถ้าสิ่งที่เธอทำมันไม่ดีกับตัวเธอ พวกเธอจะทำหรอ รายงานพวกเธอต้องทำเอง เพราะว่ามันจะได้ความรู้ ถ้าเธอใช้ให้เพื่อนทำเธอก็จะไม่ได้อะไรเลย ครูอยากให้เธอสองคนไปขอโทษเพื่อนนะ สิ่งที่เธอทำมันไม่ดีเลย
ค่ะครูหนูขอโทษค่ะ หนูจะไม่ทำอีกแล้ว หนูจะปรับตัวเป็นคนดี
วัยเรียน วัยรุ่น วัยรุ่น
นี่ไว้ผมสองปี
พวกเธอมาอะไร
เรามาดี นนนี่พวกเราขอโทษนะ
ดีแล้วแหละที่พวกเธอคิดได้ตั้งแต่ยังเล็ก เพราะการทุจริตคอร์รัปชันมันไม่ดีต่อตัวเราและสังคม ถ้าโตไปเธอยังทำแบบนี้อีก สังคมก็จะไม่ยอมรับหรือต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันของเธอ
งั้นพวกเราขอติวหนังสือด้วยได้ไหม
ได้สิ มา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 ติวหนังสือด้วยกัน
เร็วๆมาเร็วๆ
นี่นี่คนจะยัง
จิตสำนึก
เอาเป็นแฉก
ที่เราต้องมีเพื่อจะเป็นคนดีเมื่อเป็นผู้ใหญ่ ให้ได้เป็นเรื่องง่ายๆเท่านั้นเอง ข้อหนึ่งซื่อสัตย์ข้อสองรับผิดชอบ ข้อสามรักในความเป็น